สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ BRINKKTY สวัสดีครับน้องบิง
สวัสดีค่ะ
เจ้าแม่น้ำหอมหรือเปล่าครับคุณน้อง
ไม่เลยค่ะ ไม่ใช่เลย
ปกติบิงใช้น้ำหอมอะไรชอบแบบไหน ที่เอามา5ตัวนี่คือใช้ประจำ
เอา ใช่ อันนี้ก็คือ5ตัวที่เหมือนแบบตั้งแต่ใช้มาแล้วรู้สึกว่าแบบชอบที่สุด
แต่ส่วนใหญ่จะค่อนข้าง basic นะ ไม่ค่อยลึกไม่ค่อยลึกซึ้ง
ใช่ basic ไม่ค่อยใช่แบบพื้นๆเลย คือหนูแบบไม่ค่อยฉีดหนูเพิ่งมาฉีดแบบไม่กี่ปีนี้เองอะ
ใช้ทุกวันไหม
ถ้าหลังๆก็ถ้าไปงานหรือว่าถ้าออกไปข้างนอกก็ทุกวัน
ก็เหมือนว่าไม่ได้เสพติดถึงขนาดแบบพี่เนี่ยคนรอบตัวพี่นี่บางทีอยู่บ้านก็ฉีด เราไม่พาดพิงถึงใคร เราก็พูดลอยๆอะว่าก็เขาก็ฉีดกันถ้าคนที่ชอบนะ
มีคนฉีดก่อนนอน
ก็ work from home ฉีดก่อนฉีดก่อนนอนใช่ฉีดก่อนนอนก็มี
<laughs> อืม
บิงไม่ขนาดนั้น
ไม่หนูแค่เฉพาะเวลาออกจากบ้านที่แบบไปงานหรือว่าไปแบบเออไปที่แบบรู้ว่าวันนี้จะต้องใช้แบบพลังเยอะอะไรเงี้ยก็จะไป
แสดงว่าการฉีดน้ำหอมสำหรับเราอาจจะมองว่ามันคือโอกาสพิเศษหน่อย
ใช่ค่ะ
แล้วแฟนเราชอบไหมครับหรือว่าพอๆกันคล้ายๆกัน
เออ เอออาการเดียวกันก็ไม่ถ้าออกจากบ้านถึงฉีดเหมือนกัน
โอเค
ใช่ค่ะ
ดีครับงั้นวันนี้เนี่ย5ตัวเป็นตัวที่วันนี้บิงเอามาแชร์กันว่าเป็นตัวที่บิงใช้ตลอด
<laughs> ใช่ค่ะ
อย่างนี้เราเรียงลำดับไหมครับว่าอันไหนใช้มากใช้น้อยหรือว่า
เอ่ม
วางๆไปมั่ว
ถ้าใช้มากที่สุดก็คืออันนี้นะตอนนี้
ๆอันนี้นี่มันตัวดังนะครับ
ใช่หนู
อ่ะแล้วทำไมถึงซื้อตัวนี้อ่ะ
คืออันเนี้ยหนูได้มาแล้วหนูรู้สึกว่าแบบเมื่อก่อนก็คือจะไม่ใช้ชาแนลโคโค่เลยเพราะว่ารู้สึกว่ากลิ่นมันจะดูผู้ใหญ่
อืม ไอ้ perception เราเวลามองชาแนลแม่งแก่
ใช่มันจะดูแก่เออแต่ว่าพอหนูมาลองจริงๆแล้วหนูรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันหอมมาก
อื
แต่ว่ามันจะหอมแบบคือบางทีมันก็จะฉุนอะพี่ไป
ม
get ป่ะ
ขอดมหน่อยดีกว่าแต่ตัวเนี้ยดังเลยนะ Mademoiselle เนี่ย
คือมัน ใช่ตัวเนี้ยคือชอบฉีดเวลาไปเที่ยวกลางคืนหรือว่าแบบออกจากบ้านแบบทั้งวันอย่างเงี้ย
เที่ยวกลางคืนด้วยเหรอ
ก็มี
เฮ้ยโอเคนะไม่แรงไม่แรงคือ perception คนกับ Chanel อ่ะพี่มัน number five อะ
เออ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 
สมัยพี่ก็จะเป็นโอ้ยยังไม่แก่วะ
แต่ว่ามีคนบางคนที่ไม่ชอบเลยเขาก็พอหนูฉีดอันเนี้ยถ้าฉีดเยอะๆขึ้นรถอะเขาจะบอกว่าโอ๊ยมึงอะไรเนี่ยเหม็นว่ะแบบเหมือนมันฉุนอะอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอเราฉีดกี่สเปรย์
อ๋อฉีดแบบประมาณ3-4
ทีเดียวเหรอ
3-4-5ทีอะไรอย่างเงี้ย
สามสี่เอ้ยโอเคนะไม่น่าฉุนนะ
เออแล้วขึ้นไปคือบางถ้าคนที่เขาแบบ sense มากเขาก็จะบอกว่าแบบเฮ้ยกลิ่นนี้ฉุนมากแต่ว่าสำหรับหนูหนูว่ามันทนมากคือหมายถึงว่าฉีดแล้วมันตั้งแต่เช้ายันกลางคืนมันก็ยังอยู่
อืม อืม รู้สึกว่าอันนี้ดีอะรู้สึกว่าแบบไปทำงานไปงานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ได้ไปเที่ยวอย่างที่บิงว่าถือว่าเป็นตัวที่คนชอบนะเป็นตัวดังแล้วกัน
อืม ใช่ค่ะ
Mademoiselle แล้วก็ formal ก็ได้ไป chill ก็ได้อะมันจะออกแนวแบบคลาสสิกไหมถ้าเป็น
อืม อืม แบบ everyday everyday เนาะอืม
พี่ พี่จะเรียกว่ามันคือน้ำหอม classy อะ
ใช่หนูก็เลยใช้อันนี้บ่อยที่สุด
โอเคอันนี้คือตัวแรก
ใช่ค่ะ
ไปเลยจ้ะตัวที่สอง
ตัวที่สองอืมถ้าที่ใช้
อ่ะที่ใช้บ่อย
บ่อยอันนี้
โอเคมิสดีอออันนี้ดูบิงมากกว่า
Miss Dior ใช่ อันนี้ดูหนู อันนี้จะชอบใช้เฉพาะเวลาที่ไปออกงาน
เออ อ
หรือว่าวันไหนที่แบบเราแต่งตัวเป็นลุคแบบดีออพี่ไปแบบคุณหนูลูกคุณหนูหน่อย
ื ม
หนูว่าจะหยิบตัวนี้มาฉีด
เออ ดูเป็นเด็กดูคุณหนูเด็ก
ใช่
spoil อะครับมิสดีออเนี่ย
ใช่ อันนี้จะหวานๆเลยเนาะ
แต่อันเนี้ยโคตรบิงเลยนะ
ใช่ทุกคนบอกอันนี้กลิ่นหนูมาก
ใช่ เออเหมือนตอกย้ำว่าแบบแต่งตัวแบบนี้ลันลาลันลาอันนี้คือบิสดีออพี่ว่ามันเป็นน้ำหอมเป็นแบบเหมือนน้ำหอมสีชมพูนะ
ใช่ มันของผู้หญิงที่เหมือนผู้หญิงทุกคนจะแบบอืม
เออให้ความรู้สึกแบบสีชมพูก็ทุกคนควรจะมีจริงๆแล้วตั้งแต่ขวดแรกขวดที่สองก็โหแทบจะต้องมีกันติดบ้าน
หนูว่าของหนูห้าอันคือเป็นเหมือนแบบ basic ที่ผู้หญิงชอบอะส่วนใหญ่ใช่
ใช้ง่ายเออไม่ต้องซับซ้อนไม่ต้องใช้แล้วแบบเฮ้ยคนอื่นจะคิดว่ายังไงอะไรเงี้ยนะเข้าใจง่ายหมดอ่ะตัวที่สามครับที่บริงใช้บ่อย
อืม ตัวที่สามถ้าใช้บ่อยคือจริงๆอันเนี้ยหนูใช้บ่อย
อืม
อันเนี้ยคือหนูชอบแต่อันนี้มันจะต่างจากอันอื่นหนูว่ามันน่าจะต่างสุดแหละเพราะว่าอันอื่นมันจะแนวหวานๆหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นอันที่มันดูสะอาดอ่ะ
เออมันมีเหมือน Aquatic Sea Note เออมันให้ความรู้สึกแบบอันนี้คือ
อืม
Bvlgari Amethyst ของ Omnia Collection
คือมัน อันเนี้ยหนูได้มาแบบเหมือนหนูเห็นเพื่อนฉีดก่อนแล้วแบบเพื่อนฉีดแล้วมันหอมมากคือมันหอมแบบที่ว่า
ขออนุญาตครับ
มันหอมที่ว่าเหมือนเดินผ่านแล้วแบบเราก็จะหันไปถามว่าเฮ้ยน้ำหอมอันนี้ของอะไรอ่ะคือมันจะเป็นกลิ่นที่สำหรับคนที่แบบไม่ชอบฉุนๆอันเนี้ยหนูว่ามันค่อนข้างโอเคเลยอะ
อืม ใช่ เป็นน้ำหอมที่ใช้ง่าย พี่ว่าแนะนำนะแบบน้องๆที่ตามบิงจะเป็นเด็กๆใช่ปะอันเนี้ยใช้โคตรง่ายเลย
มาก ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ใช้ง่ายจริงแล้วเป็นกลิ่นที่เหมือนทุกคนจะบอกว่าหอมอ่ะ
ใช่ไม่มันไม่สาวเกินไปพี่ว่ามันค่อนข้างแบบยูนิเซ็กเออดูสะอาดใช่คืออย่างอันเนี้ยอาจจะดูแบบคุณหนูคุณหนูอันนี้ก็จะดู
ดูสะอาดอ่ะหนูรู้สึกว่ามันดูสะอาด อืม
classy ไปงานเหมาะสมเนี่ยอันเนี้ยมันแบบใช้ง่ายสุดละ
อืม
ตัวที่สี่ครับ
ตัวที่สี่จริงๆสองอันเนี้ยใช้แบบ
พอกัน
พอกันเพราะหนูรู้สึกว่าคือมันกลิ่นมันสไตล์มันมีความ fruity floral คล้ายๆกัน
อืมใช่ใช่
เออแต่ว่าถ้าถามว่าอันไหนใช้บ่อยกว่าก็คือจะต้องเป็น Burberry Her
จริงๆเบอร์เบอรี่แม่งทำน้ำหอมดี
เนอะ
คอลเลกชันนี้มันแบบดีทุกอันใช้ง่าย
Her ใช่ไหมคะ
Her มันมีหลาย Her มากเลยอะ Her Blossom Her EDP อันนี้เป็น Her EDP
อืม
ก็ดีงาม อันนี้ก็คือใช้บ่อยพอๆกันกับ
อันนี้ดูเด็กๆอ่ะ
English Pear Freesia
สำหรับหนูนะมันเป็นความแบบผู้หญิงตัวเล็กๆดูเด็ก
จริงเหรอ แต่ EDP Her อะเขาใช้กันถึงแบบผู้ใหญ่เขาก็ใช้นะพวก working woman ก็ใช้
ๆจริงเหรอหนูรู้สึกว่ามันดูแบบ มันดูมีความแบบสาวสาวเออ
น่ากินเออมันมีโน้ต fruity เยอะอะมันทำให้รู้สึกแบบได้กลิ่นแล้วน้ำลายสออะ
ใช่ ดูหิวเลยอ่ะ
<laughs> อย่างอันเนี้ยมันแบบเออหวานหวานไฮโซไฮโซเข้าถึงยากแค่อันเนี้ยมันเหมือนแบบอยากอยู่ใกล้ๆนิดนึงอ่ะ
ใช่ แบบถ้าไปคาเฟ่อะไรเงี้ยเหมือนแบบว่าเออวันนี้ไปถ่ายรูปคาเฟ่อะไรก็คือจะใช้ตัวนี้
ใช้ง่าย อืม
อารมณ์แบบสาวคาเฟ่
นั่นก็ต้องใช้ทุกวันแล้วแหละคือดูดูบิงไม่มีแต่คาเฟ่ทั้งนั้นเลยตัวสุดท้ายแน่นอนก็
<laughs> พอไปทุกวัน อ่า Jo Malone อันนี้ก็คือแบบ
โจมาโลน
basic คือเหมือนเป็นเหมือนกันที่เหมือนแบบผู้หญิง
ทุก
เออ
คนต้องมีทุกคนต้องมี
ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นตัว English Pear ซึ่งหนูว่ามันก็เป็นกลิ่นที่เอาจริงๆก็คือใช้ง่ายก็คือเป็นอีกกลิ่นที่เหมือนใช้แล้วคนบอกว่าหอม
อือฮึ เออใช้ง่ายใช่เอาเพราะพี่ว่าคล้ายๆกันนะมีความน่ากิน
แต่หวานนิดนึง อืมคล้ายๆกันเนาะ ก็ถ้าถามเพื่อนในกลุ่มเนี้ยที่เป็นมีความแบบว่าสาวคาเฟ่เหมือนกันชอบถ่ายรูปเหมือนกันน้ำหอมมันก็จะสไตล์เดียวกันหมดเลยคือทุกคนก็จะเป็นแนวเนี้ยเป็นเหมือนของ
อืม
basic
ก็คือสลับกันใช้ได้
ใช่ก็คือทุกคนจะมี Burberry Her แน่นอนแล้วก็จะมีเออ Jo Malone อันนี้ แต่ก็จะต่างกันหน่อยคือบางคนอาจจะไม่ชอบอันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค เหมือนกับว่าทุกอันนี้เป็นเหมือน must have ก่อนแล้วก็อันเนี้ยจะเป็นคล้ายๆกับ
ใช่สำหรับหนู
signature ของบิงได้ไหมถ้าจะเรียกอย่างนั้น
อืม
เพราะมันคือน้ำหอมไปงานนะ
ใช่ค่ะ
เท่าที่บิงใช้นี่เป็นน้ำหอมที่หลับตาหยิบขวดไหนก็ออกจากบ้านได้นะเนี่ยไม่น่าเกลียดพี่จะต้องหาของขวัญให้น้องบริงตี้ก่อน
อืม
น้ำหอมอะไรดีที่จะเหมาะกับบริง
อ๋อมีเหมาะกับหนูด้วยเหรอคือเป็นกลิ่นที่พี่ไปเรียกว่าเหมาะกับหนู
ไม่ ใช่
มันต้องเป็นยังไงพี่ไป
เอ
มัน
เอาเป็นว่าเทรนด์ของน้ำหอมตอนนี้ดมก่อนไหมดมก่อนไหมเทรนด์ของน้ำหอมตอนนี้
อ่า
มันคือน้ำหอมกลิ่นส้ม
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเด็กๆเราจะรู้สึกว่าน้ำหอม citrus จะมีแต่ citrus แบบ เรียบๆป่ะเดี๋ยวนี้เขาจะเป็นส้มที่เป็นส้มจ๋าๆส้มขมคือใช้เปลือกหรือไม่ก็ส้มจริงๆซึ่งแบบเนี้ยพี่ว่าเหมาะกับอากาศบ้านเรา
อืม
แล้วก็เหมาะกับสายคาเฟ่
หนูลองฉีด
ได้เลยครับอาบได้เลยน้อยไปขอนิดนึง ฉีดนิดนึง
อืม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 
มันจะเป็นกลิ่นแบบอีกมิติหนึ่งซึ่งเทรนด์ตอนนี้คือทุกยี่ห้อทุกบ้านอ่ะจะมีน้ำหอมแนวเนี้ยออกมา
สดชื่นอ่ะ เอออันนี้หอมมากเลยเนาะ แต่มันดูแบบว่าดูสดใสอ่ะ
เออมันดูสดใสมันดูบิงตี้ไง
เออใช่ดูเหมาะกับหนูนะ
แล้วถ้าสมมตินะพี่ว่าน้ำหอมอ่ะมันสามารถไปรวมกันได้อ่ะสมมุติว่าฉีดตัวเนี้ยนะครับแล้วก็อยากให้คลาสสิกขึ้นไปผสมกันได้เลย
ก็คือฉีดอันนี้ก่อนแล้วก็ตามด้วยอันนี้
ได้หมดเลยครับมันก็จะมีความคลาสสิกที่ขี้เล่นนิดนึงเข้าถึงง่ายนิดนึง
แต่หนูชอบขวดอันนี้มากเลยอ่ะ
เออเป็นเซรามิกของ Jo Malone คอลเลกชันอะไรวะเป็นแจมครับที่มันเป็นแจมคอลเลกชันฮะเออเรารู้สึกว่า
อืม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 
Tangy Rhubarb นะครับตัวนี้ รู้สึกว่าเหมาะกับบิงบิงต้องเป็นน้ำหอมแบบแนวเนี้ย fruity floral
ใช่ คือก็ถ้าสมมติอันไหนฉุนมากๆคือหนูแบบไม่ได้เลยอะพี่ไปแบบ
<laughs> ซึ่งอันเนี้ยทั้งหมดอ่ะมัน fruity floral เหมือนกันนะแต่มันไม่มีส้มเลย
ใช่ใช่ใช่ อ่า
อันเนี้ยคือส้ม
ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าให้หนูเลือกหนูว่าเออ fruity ที่พี่ไปเลือกก็คือมีความเหมาะกับหนูเพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็น floral จ๋าๆเลยหนูก็จะไม่ชอบ
ไม่ไหว เออพี่ว่ามันมีอายุเกินไปนะมันไม่ใช่ว่าไม่มันไม่ได้ดูแก่นะแต่ว่ามันอาจจะไม่เข้ากับบิงในมุมมองพี่
อันนี้คือเป็นกลิ่นที่เหมือนแบบว่าเวลาออกไปแบบเที่ยวทริปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วฉีดได้ทั้งวันคือจะเป็นกลิ่นที่เหมือนมาดมแล้วก็รู้สึกสดชื่น
ใช่คือเราฉีดแล้วเราไม่เหนื่อย ได้กลิ่นแล้วเราไม่เหนื่อยอ่ะบางกลิ่นเหมือนต้องพยายามที่จะแบบเข้าใจมัน
อืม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 
และนี่ก็คือน้ำหอม 5 ตัวของน้องบริงตี้ที่กว่าจะได้คิวมาก็ประมาณสักร่วมปีนะครับ
โอ้
ตั้งแต่ทริปตำนานที่พี่เห็นบริงตี้เต้นแล้วพักเต้นแล้วพักจนถึงวันนี้ครับ ก็ผ่านมาประมาณปีนึงเต็มๆก็วันนี้ขอบคุณบิงมากนะครับ
เออ
เราไว้มีโอกาสเดี๋ยวไว้มาอัปเดต
ค่ะ
list น้ำหอมกัน
ได้ค่ะ
เจอกันครับ ขอบคุณบริงตี้ครับ